ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าแถวเขตภาคอีสานชื่อบ้านโคกสะแบง ที่ตั้งอยู่กลางที่ราบลุ่มของภาคอีสานตอนล่าง เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบจนเงียบเกินไปในบางคืน เล่ากันว่าใต้ต้นมะขามยักษ์หลังวัดเก่ามีศาลไม้ผุๆ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เด็กเล็กถูกห้ามเล่นแถวนั้นเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่ามันออกหากินในคืนเดือนมืด แต่มีหญิงชรานามว่ายายพิน ที่อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมปลายทุ่งหลังจากลูกหลานย้าย ไปทำงานในเมืองนานนับสิบปี และยายพินก็อยู่คนเดียวมาตั้งแต่ลูกหลานไปทำงานในเมืองใหญ่ แต่ไม่รู้ทำไมแกถึงยังไม่ยอมตายทั้งๆที่แกก็อายุเก้าสิบแล้ว ยายพินนั้นแกอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายทุ่ง และอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร โดยที่บ้านแกไม่มีไฟฟ้าไม่มีเพื่อนบ้าน แต่ทุกวันตอนเย็นนั้นจะมีควันไฟจางๆ ลอยขึ้นมาจากบ้านแกเสมอ บางคนว่าแกต้มหญ้าเลี้ยงแมว บางคนก็ว่าแกต้มหัวใจสัตว์ให้ผีโพงกิน และชาวบ้านยังลือกันว่า รอบกระท่อมยายพินนั้น มีผีโพงสิงอยู่มันเป็นผีชนิดหนึ่งที่ชอบกินของสดโดยเฉพาะของคาว ส่วนนิสัยผีโพงส่วนใหญ่นั้นมันมักจะออกหากินในตอนเวลากลางคืน พร้อมกับร่างที่มีแสงสีเขียววูบวาบที่เปล่งออกมา แต่ยายพินนั้นแกไม่เคยกลัว เพราะแกเชื่อว่าผีโพงนั้นจะไม่ทำร้ายผู้หญิงแก่ และแกมักบ่นว่ามันก็เหมือนพ่อพรานที่มาหาปลานั่นแหละ เพียงแต่เปลี่ยนจากปืนเป็นกลิ่นเน่าๆเท่านั้นเอง